500นะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณหลังสลายสกุลพระทัพพระราหูรุ่นนี้ สร้างเมื่อปี 2563 ครับ ก็ถ้าเป็นราคา 500 ก็จะมี เนื้ออัปปาก้ากับเนื้อทองระฆังหรือว่าทองเหลืองครับ
อันนี้เป็นเนื้ออะไร
อันนี้เป็นงานชุบขัดเงาพ่นทรายครับผมราคา
ฝากวอน FC ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้น้ำแน่คนผู้ให้ก็มีหัวใจ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผม ไม่ได้ขึ้นรถโดยสารนะครับ จะพาเพื่อนๆไปวัดไผ่เงิน วันนี้ผมเอารถส่วนตัวของผมมาขับนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย ที่ใช้รถส่วนตัว ไปยังวัดไผ่เงินนะครับ เพราะว่าวัดไผ่เงินนี้อยู่ไม่ไกลจากที่พักผมเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ มาถึงแล้วครับ สาธุประดิษฐ์ซอย 12 นะครับ เพื่อนๆ เข้ามาก็ลึกพอสมควรจนมาถึงวัดไผ่เงินนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไป เช็คราคา วัตถุมงคลของวัดไผ่เงินคือท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งกำลังมาแรง และ คนกำลังแห่มาเช่าบูชานะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขาออกแบบได้สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ว่าราคา จะสูงไหมนะครับ และผมก็จะให้ เบอร์โทรของทางวัดไว้ด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆ ถูกอกถูกใจอยากเช่าบูชาวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณ สวยๆจากทางวัดไผ่เงิน ก็ โทรติดต่อได้เลยนะครับ เพราะวันนี้ นอกจากจะพาเช็คราคาแล้ว ก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ตามไปด้วยกันครับ ก่อนที่เราจะไปชมวัตถุมงคล ของทางวัด เราก็มากราบขอพร ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นราหูนะครับ ตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณของวัดไผ่เงินก็กำลังมาแรงนะครับเพื่อนๆ วัตถุมงคลก็ราคาไม่สูงมากนะครับ น่าเก็บน่าเช่าบูชามากนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อเช่าบูชาได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป เช็คราคา ท้าวเวสสุวรรณของวัดไผ่เงินนะครับ ทางวัดก็จัดส่งทางไปรษณีย์ด้วยนะครับ เพื่อนๆสำหรับใครที่สนใจวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ นี่ครับ200นะครับ เนื้อผงนะครับ นี่ มีสีขาวแล้วก็ สีออก แดงนะครับนี่200นะครับ นี้เป็นเหรียญนะครับเพื่อนๆ500นะครับสำหรับเหรียญ ด้านบนก็500นะครับ สีขาวแล้วก็สีออก เหลืองๆนะครับ
500นะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณหลังสลายสมเด็จพระทัพพระราหูรุ่นนี้ สร้างเมื่อปี 2563 ครับ ก็ถ้าเป็นราคา 500 ก็จะมี เนื้ออัปปาก้ากับเนื้อทองระฆังหรือว่าทองเหลืองครับ
นี้เป็นเนื้ออะไรครับ
อันนี้เป็นงานชุบขัดเงาพ่นทรายครับผมราคา 700 ครับ
700นะครับ นี่เนื้อเงินเหรอครับ
ไม่ครับวันนี้เป็นงานชุบขัดใส่เงินใส่ทองครับ
อ๋อ นี่2,000นี่เนื้ออะไรครับ
อันนี้จะเป็นเนื้อเงินแท้ลงยาครับลงยาจะมีที่2สีนะครับ ลงยาสีแดงเป็นสีประจำท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ ลงยาสีน้ำเงินครับ ลงยาสีแดงก็จะได้รับความนิยม มากกว่าครับ แล้วก็จะมีเนื้อ รองลงไปก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้า สีเงินนะครับ เป็นอัปปาก้าราคา 400 ครับ บูชา 400 แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงกับเนื้อทองเหลืองบูชาองค์ละ 200 ครับ
มาตรงนี้นะครับ 2,000 นะครับ แล้วก็600 600 นี่ก็600นะครับ ออกแบบได้สวยนะครับ นี่ รุ่นรวยล้น พ้นภัยนะครับท้าวเวสสุวรรณวัดไผ่เงิน นี่เป็นรุ่นกรรมการนะครับ 2,000 นี่ก็500นะครับ นี่500ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับใครที่ชื่นชอบองค์ท้าวเวสสุวรรณ ก็ไม่ควรพลาดนะครับ นี่เป็นกระบองนะครับ กระบองก็มี700นะครับ จะทำเป็น สามกษัตริย์นะครับนี่ สามกษัตริย์สองกษัตริย์ แล้วก็นี่ก็500นะครับ สำหรับกระบองท้าวเวสสุวรรณนี่700ก็มีครับ นี่400ก็มีครับแล้วแต่เนื้อนะครับเพื่อนๆถูกแพงจะอยู่ที่เนื้อนะครับ ให้เราได้เลือกนะครับ
นิ้ว ขนาด7นิ้วครับ
3 นิ้วเท่าไหร่ครับ
3นิ้วจะมี2ราคานะครับขนาด3นิ้วรมดำ จะราคา 3,000 ครับแล้วก็จะเป็นพ่นทองก็ 4,000 ครับ ถ้าเป็น7นิ้ว 7นิ้วรมดำก็จะ 5,000 ครับพ่นทองก็จะ 6,000 ครับราคาบูชาครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่จัดสร้างน้อยครับ จัดสร้างแค่อย่างละ100องค์ครับ
ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ200ก็มีนะครับเพื่อนๆนี่จะเป็นเหรียญออกใหม่นะครับ เป็นเหรียญไม่ใหญ่นะครับเป็นเหรียญเล็กๆราคาเช่าบูชา200นะครับ จะมีสี ทองเหลืองทองแดงนะครับ นี่200นะครับราคา แล้วก็จะมี400นะครับด้านบนนี้ ตรงนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อศรีนะครับ นี่ 4,500 นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาสวยงามมากนะครับ นี่จะเป็นสี 3,500 เหมือนกันครับ นี่เป็นทองคำนี่ 10,000 นะครับ นี่เป็นทองนะเพื่อนๆ 10,000 สวยมาก เนื้อเงินหน้ากาก นี้ 2,000 ส่วนกระบองเนื้อเงิน 3,500 นะครับ ก็ถือว่าราคาอยู่กลางๆนะครับเพื่อนๆน่าเช่าบูชา นี่นะครับ ออกใหม่ เหรียญเล็กๆนะครับ200เองนะครับ นี่ก็ราคาประมาณนี้เพื่อนๆนี่200ก็เป็นเนื้อผง นี่ก็ มี500 700นะครับ700 นี้เท่าไหร่ล่ะพี่
ตัวนี้เป็นรูปหล่อความสูง 15 นิ้วครับ เป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณความสูง 15 นิ้วนะครับ ราคาสีดำเนื้อรมดำเนี่ยก็จะ 12,000 ครับ
รมดำ 12,000
จากหุ้มทองก็ 15,000 ครับ
สีทองนี้15,000ใช่ไหม
ครับผม แต่สร้างเมื่อวาระพิธีเบิกเนตรบวงสรวง องค์ใหญ่เลยครับ สร้างพร้อมกันเมื่อ 25 ตุลาปี 63 ครับ
แล้วผ้ายันนี่เหรอครับ
ผ้ายันจะมีอยู่2ขนาดนะครับผ้ายันจะมีอยู่2ขนาดนะครับขนาด A4 ราคาผืนละ400ครับหรือว่าขนาดเล็กนะครับผืนละ400ครับ
นี่เหลือ400
ครับผมใช่ครับผืนใหญ่นะครับผืนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ผืนใหญ่ขนาด50 คูณ 60 เซนติเมตรนะครับ ขนาด50 คูณ 60 เซนติเมตรครับ ราคาบูชา800ครับผม
ถ้าใครอยากมากราบองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดไผ่เงินก็มากันได้นะครับมี พระพิฆเนศด้วยนะครับแล้วก็พระราหูนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อสำริดนะครับพระประจำวัดของวัดไผ่เงินนะครับ มากันง่ายนะครับ มาจากบางรักก็จะมีรถสองแถวนะครับขึ้นรถสองแถวตรงบางรักก็ได้นะครับถึงวัดเลยนะครับเพื่อนๆเขาจะเขียน ไว้บนหน้ารถว่า วัดไผ่เงินนะครับ นั่งกันก็มาผ่านหน้าวัดเลยนะครับเพื่อนๆจากบางรักนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในวัด เพื่อนๆก็ รีบมาเช่าบูชากันได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ราคายังไม่สูงมากนะครับ สำหรับใครที่ ชื่นชอบ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ ทางวัดก็จะจัด ชุดไหว้ให้นะครับมีทั้งท้าวเวสสุวรรณและก็ องค์ราหูนะครับเพื่อนๆก็มาสอบถามทางวัดได้นะครับเราจะบูชาอะไร ทางวัดก็จะแนะนำนะครับเจ้าหน้าที่ ที่วัดนี้ก็ใจดีนะครับก็จะแนะนำวิธีกราบวิธีบูชานะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ